พามาดูนะเจ้า ดอกวาสนานะเจ้านะ ต้นวาสนานี่ถือว่าเป็นไม้มงคลนะเจ้า นี่คือดูนี่นะเจ้า ต้นนะเจ้า เจ้ามาปักเป็นเสาหัวปกลวดขึ้นอย่างนี้เลยนะ ปลูกง่ายนะเจ้านะ จัดอยู่ประเภทไม้ประดับนะเจ้านะ อันนี้นี่เห็นว่ามันขึ้นง่ายปลูกง่ายเอามาปักนะเจ้าเพื่อให้มันเป็นเสารั้วนะเจ้า ปรากฏว่าต้นนี้ปีนี้มีออกดอกตัวนี้นะเจ้าเพื่อนๆจ๋านะ นี่เป็นดอกของต้นวาสนาหรือว่านวาสนานั่นเองนะเจ้าเนาะให้ดูนะเจ้านะ นี่นะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นนี่นะเจ้ามาจากข้างในเลยนะ แทงจากยอดออกมานะเจ้าก็จะเป็นงวงออกมาอย่างอี้นะเจ้า ถามว่าดอกวาสนา จะเป็นดอกไม้ประเภทดอกราตรีนะเจ้ากลิ่นของดอกไม้เวลาบานเต็มที่จะหอมเฉพาะในเวลากลางคืนนะเจ้า ถ้าถามว่าเวลากลางวันเนี่ยจะบ่มีกลิ่นนะเจ้า ในเวลากลางคืนจะหอมก็จะหอมแบบของเปิ้ลเนาะหอมแบบเย็นๆนะเจ้าเนาะ ส่วนต้นนี้นี่ถือว่าต้นยังบ่สมบูรณ์นะเจ้าต้นเล็กนะเจ้าอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ยังมาออกดอกนะเจ้านะ ต้นนี้ยังมาออกดอก แต่เดิมเนี่ยที่บ้านเนี่ยเอามาซื้อมาปลูกนะเจ้าซื้อต้นวาสนามาปลูก เพราะว่า มันเป็นไม้มงคลเนาะเปิ้นจะบอกเขาว่าเออเป็นไม้ประดับนะเจ้าเป็นไม้มงคลเนื่องจากว่าชื่อว่าวาสนานั่นเองนะเจ้า แต่พอนำมาปลูกนะ คนขายก็แนะนำว่าปลูกบนดินก็ได้หรือปลูกในกระถางก็ได้ตอนแรกเจ้าก็เคยปลูกไว้ในกระถางเนาะ ทีนี้เห็นว่าต้นต้นใหญ่ก็เลยย้ายลงดินนะเจ้า ก็เลยรู้นะเจ้าว่า ต้นวาสนาจริงๆแล้วจะขึ้นง่ายมากๆเลยนะ เวลาที่เรา จะขยายพันธุ์เนี่ยบ่ต้องไป ตอนบ่ต้องไปทาบกิ่งบ่ต้องไปทำอะไรอย่างเลยนะเจ้าแค่ ตัดกิ่งนะเจ้า ที่แข็งแรงสมบูรณ์เอาวางไว้พื้นดินหรือเอาปักลงไปบนพื้นดินก็จะสามารถนะเจ้าขยายพันธุ์ได้เนาะ อันนี้นี่เกิดเป็นต้นนี่นะเจ้าต้นใหญ่สุดของบ้านเลยนะเจ้าให้ดูนี่อ่ะนะ อันนี้จะอยู่กลางสวนนะเจ้าอยู่บริเวณบ่อน้ำนะเจ้า อันนี้ก็มีนี่เจ้า อันนี้ก็ดอกเปิ้นก็ออกแล้วนะนี่นะเจ้านะ นี่เป็นดอกของต้นวาสนานี่อ่ะให้ดูนี่เนาะเจ้าเนาะ จะแทง จะแทงก้านดอกออกมาแบบนี้เลยนะเจ้านะ นี่นะเจ้า นะก็ถือว่าเป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลนะเจ้าปลูกง่ายๆนะ บางคนอาจจะเคยซื้อนะเจ้าเอาไปปลูกในกระถางเนาะ ถึงเวลาถ้าเราจะขยายพันธุ์ก็แค่เอากิ่งไปปักนะเจ้าในดินที่ชุ่มชื้นและดินที่อุดมสมบูรณ์นะเจ้า ข้างล่างนี่ก็มีหนึ่งดอกนี่เจ้า อันนี้ยังเป็นดอกเล็กๆอยู่นี่นะเจ้านี่เนาะ แต่โรยไปหมดแล้วนะ นี่นะเจ้า อันนี้ก็ถือว่าออกดอกหลายช่อเลยนะเจ้าต้นนี้เนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำนั่นเองนะ วันนี้นะเจ้า เพจนี้ จะให้ปามาดูไม้มงคลไม้ประดับนะเจ้าก็คือต้นวาสนานั่นเอง